รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
คัดสรรคุ้มค่าเพื่อคุณ บ้านที่ดิน คอนโด จากแบมเท่านั้น โทรหาแบม โครงการเครื่องมือผสมปุ๋ยอัตโนมัติ ที พี วัน นวัตกรรมที่ส่งเสริมธุรกิจฐานรากรองรับเกษตรกรในชุมชนด้วยการขายปุ๋ยสูตรราคาเท่ากันทั่วประเทศเหมาะสำหรับใช้ในชุมชนกลุ่มเกษตรกรกองทุนหมู่บ้านหรือกลุ่มสตาร์ทอัพผสมสูตรต่างๆได้ง่ายทันสมัยสำหรับเกษตรกรไทยยุค สี่จุดศูนย์ สั่งการผลิตด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบทัชสกรีนที่สำคัญเกษตรกรมั่นใจว่าได้ใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพตลอดปีไม่มีปุ๋ยปลอมสุดยอดเรื่องเทคนิคประหยัดต้นทุนใช้ง่ายรวดเร็วร่วมสร้างเครือข่ายคุณธรรมสร้างสรรค์เกษตรกรพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยบริษัท ที พี Mechanical Engineering จำกัดโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง แปด สาม ห้า หก หรือ ไลน์ Official Account
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้ ถูกใจลูกค้า
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
โอ้เดินมาด้วยกันหายหมดเลย
ไอ้อย่ายันอย่ามาตรงนี้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวผกคจะยิงนะ
ฮะ
ให้หมอบลง
เหรอ
ครับ
เอาอีกฉันเห็นมีไอ้เนี่ยครูครูเลดอยู่
ผกคเขามองอยู่ข้างหลังนะ
เหรอว้ายท่านผู้ชมโอ้
ครับ เขาอยู่ที่สูงกว่าเรา
เหรอ
ครับ
โอ้โหตายแล้วตาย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 เราอยู่ที่โรงเรียน
บ้านอาจารย์
เพราะมันมี
ต้นจาน
ออกดอกทุกเดือน
กุมภาพันธ์
สุดยอดท่านผู้ชมแล้วเหล่านี้ล่ะค่ะที่เกิดเรื่องราวต่างๆในช่วงที่ผกคมาถล่มเรามีฐานบ้าน
นาจารย์
นี่แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเรื่องราวเหล่านี้ในเรื่องราวของเราดีกว่าค่ะไปไปดูกัน
ที่ฐานปฏิบัติการนาจารเป็นพื้นที่ที่
เดี๋ยว
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จมาเยี่ยมพวกตชดและทหารอาสาสมัครที่นี่
บนฐานอย่างนี้
ครับ
ท่านผู้ชมนี่คือเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัวที่เสด็จมาประทับบน
ฐานปฏิบัติการอาจารย์
นาจารย์ ที่ประทับบ่อยครั้งมาก
ครับผม
แล้วตอนนั้นท่านวิ่งไปรับเป็นไงรู้สึก
ตกใจฮะเพราะว่าไม่คิดว่าท่านจะกลับมาประทับแรมที่นี่ผมถอดเสื้ออยู่
อ๋อ อ่า
นุ่งเกงขาสั้นก็วิ่งไปคิดว่าทหารเนี่ยคงจะลืม
โอ้โห
อะไรสักอย่างไว้ที่นี่
อ่าใช่
ผมก็วิ่งไปที่เฮลิคอปเตอร์
อ่า
เมื่อเฮลิคอปเตอร์เปิดท่านก็กระโดดลงมาผมตกใจมาก
แสดงว่าเป็นสมเด็จพระบรม
ครับ
หลุมเพาะที่รอบนอกตอนนี้มันมีความตื้นเขินแต่เรื่องราวท่านผู้ชมจะเห็น
ครับเพราะว่ามานานแล้วมานานแล้ว
นานแล้ว
เราตามรอยพระบาทยาตรา
ใช่ไหม
ครับผม
อ่าค่ะเนี่ยค่ะ
อัน
มันล่องลอย
อันนี้เป็นร่องคูเลต
เรียวนะล่องคูเลตนะคะ
ร่องคูเลตรอบฐานนะครับ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้มันก็ตื้นเขินไปเพราะว่า
ตื้นเขินนะ
พระองค์มามาวันแรกนะพระองค์ก็เสด็จแนะนำการวางกำลังการต่อสู้การตั้งรับว่าเมื่อมีเหตุการณ์ผู้ก่อร้ายคอมมิวนิสต์บุกฐานเราเราควรจะตั้งรับยังไงยิงต่อสู้ยังไง
โอ้มาวางเลย
เพราะช่วงนั้นท่านเพิ่งจบจาก
จากในร้อยดันทุน
ครับผม
นี่คือยุทธศาสตร์ที่พระองค์ได้ไปเรียนมาแล้วก็กลับมาเพื่อเลย
อ่ามามาแนะนำ
เพื่อมาชี้แนะชี้นำตรงตรงนี้ถ้าขึ้นไปข้างบนจะเป็นจุดข้างบนที่พระองค์ประทับอยู่แต่ว่า
อ่าครับมาแนะนำที่
ดาวเมียนเนี่ยผาแดงพอก็คออยู่นั่น
ลูกนี้นะฮะจะเป็นที่อยู่ของผอคคอยดักซุ่มโจมตีพวกเรา
เขาอยู่ที่สูงกว่าเรานะ
ใช่ใช่เขาจะได้เปรียบกับเราหน่อย ถ้ามีผู้บังคับบัญชามาหรือมีแขกมาเยี่ยมเนี่ยผบฐานจะต้องมาต้อนรับ
รายงานด้วยต้องไปต้อนรับ
ครับมารายงาน
แล้วปรากฏว่า
ผมก็บอกว่าถ้าผบฐานขออนุญาตผู้ว่าพาลูกไปสอบเตรียมทหาร ท่านก็พยักหน้าท่านก็ไม่ได้ตัดอะไรนะ ท่านก็เดินขึ้นฐานระหว่างที่ผมเดินท่านเดินขึ้นฐานเนี่ยนายทหารก็บอกผมว่าคืนนี้ท่านจะประทับแรมที่นี่
โอ้คุณพระช่วย
แล้วผมก็ยังบอกช่างภาพบอกว่าพี่ครับภาพที่ผมคุยกับฟ้าชายนะ ส่งมาให้ผมบ้างนะ แต่ช่างภาพเขาชี้มาที่ฟ้าชาย
ว่าต้องขออนุญาต
ชี้มาประมาณนั้นประมาณนั้น
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือเรื่องราวที่จริงๆเกิดขึ้นในสมัยจริงต้องขออนุญาตบางครั้งที่เราต้องใช้คำสามัญหรือว่าใช้คำที่เราบอกเล่ากันในความรู้สึกที่เป็นจริงในขณะนั้นแต่การ
แล้วกลางคืนเนี่ยท่านก็เดินตรวจนะเดินตรวจเดินตรวจรอบฐาน
อืม
เดินตรวจแนะนำเมื่อกลางวันรอบนึงแล้วกลางคืน
กำลังพล
พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยมาช่วยเราทำงานมาสร้างฐานแล้วก็คอยเป็นหูเป็นตาบอกข่าวพวกเรา
รัชกาลที่สิบย่างพระบาทมาอยู่บนนี้เป็นฝันและกำลังใจบนฐานแห่งนี้เราอยู่กันที่ฐาน
ปฏิบัติการนาจาร
ท่านผู้ชมเจ้าขาหลังจากที่ไม่มีสงครามพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการจักตอกนะคะหรือว่า อันนี้เป็นการเลี้ยงสัตว์พี่น้องประชาชนก็อยู่อย่างประกอบสัมมาอาชีพอย่างมีความสุขบนที่นี้นะคะคือฐานใหญ่พอมีฐานมีที่เหลือเฟือพี่น้องประชาชนคนที่ทำมาหากินก็ทำเกษตรกรรมเราอยู่โรงเรียน
บานาจารย์
เราจะอยู่รักเขาแต่เราก็รักพระเจ้าอยู่หัวเรามีพระมหากษัตริย์ที่แข็งแกร่งแล้วก็เก่งด้านยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นขอให้พระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ รัชกาลที่สิบนั้นทรงสู้รบกับอริราชศัตรูทรงมาเป็นฝันและกำลังใจในขณะที่ผกค บุกมาในประเทศไทยที่นี่คืออำเภอชาติการที่ฐานแห่งนี้แหละค่ะฐานบ้านนาจารอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ วันนี้ฉันมาอยู่ที่บ้านสวนสุขใจสร้างรายได้ในครอบครัว จากแบมนะครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบางเอก
โมเดลหนึ่งรูปรูปแบบหนึ่งของการอยู่อาศัยเรียบง่าย slow life นะครับ โดยเน้น concept ในการที่จะมาอยู่
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพิธีการเปิดงานในโอกาสนี้ค่ะ กับโครงการบ้านสวนสุขใจกับการสร้างรายได้ในครอบครัวโดยแบมนะคะ
เรื่องราวของการที่เราทำยังไงกับการที่เราเกิดโควิด สิบเก้า แล้วถ้าเกิดไม่อยู่ไม่ได้กิน
ครับ
บางคนจบออกมากำลังจะได้งานทำแต่ปรากฏว่าไม่มีผู้ผู้จ้างเราจะทำไงกับการที่เราจะอยู่ได้แต่วันนี้เรื่องราวเหล่านี้บสกหรือว่าแบมจะเป็นคนบอกกล่าวเรื่องราวของงานวันนี้คือบ้านสวนสุขใจสร้างรายได้
ในโครงการนี้เราทำเนี่ยเราก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าการที่มีอยู่ที่บ้านของตัวเองก็สามารถจะมีอาชีพที่มาจากเกษตรก็ได้หรือหรืออะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเดี๋ยววันนี้ทางแบมก็จะมีพื้นที่ให้เราให้มองเห็นว่ามีพื้นที่ไม่ต้องมากนักมากเท่านี้ก็ได้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับก็สามารถจะทำอาชีพเหล่านี้ได้
แต่แบมวันนี้มีคนที่จะมาบอกกล่าวเล่าสิบให้เรารู้ว่ามันอยู่กับที่ก็มีเงินจ่าย
ใช่
อยู่กับที่ก็มีรายรับ
ใช่ครับอาชีพทำงานที่ออฟฟิศอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพที่เป็นร่วมสมัยใหม่นี้อีกต่อไปแล้วนะครับตรงไหนก็ได้วัยไหนก็ได้นะครับ
เราก็มีโครงการบ้านสวนสุขใจซึ่งเน้นในเรื่องของ smart home smart farm smart energy นะครับครั้งนี้ก็คือก็ต้อง smart การหารายได้ด้วยครับ
ค่ะและต่อจากนี้แล้วท่านรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็แบมเป็นห่วงสุขภาพครับเราทำโครงการนี้เพื่อสุขภาพของประชาชนของลูกค้าเราทุกคนครับ
ค่ะอันนี้เป็นการสร้างรายได้เลย
ครับสุดท้ายก็คือโครงการนี้ก็คงมีอย่างต่อเนื่องไปนะครับเป็นสถานที่สถานที่ไป
ท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่คือการสร้างรายได้ช่วงที่เราชีวิต normal อยู่กับบ้านก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้จิ๋วแต่แจ๋ว อย่างนี้สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
อยากจะมีความรู้นะคะต้องมาที่
แคตตี้ป้าป้าค่ะ
ท่านผู้ชมโอ้โหสวยงามมาก
ก็เป็นผักที่มีแคลเซียมสูงน้องๆที่ทานนมไม่ได้ตัวนี้ทดแทนได้ค่ะ
ไอ้ยาผักมหัศจรรย์ความลื่นลั่นก็คือผักแคล
ใช่ค่ะ
นี่จะเห็นนะคะอันนี้เรียกว่า
collard green
นี่จะแพงกว่าผักแคลนิดนึงอันนี้สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบค่ะผักเคลฟาร์มบ้านย่าค่ะ
ผักเคลฟาร์มบ้านย่าฉันก็เคี้ยวไปด้วยท่านผู้ชมเหรอใช้สมุนไพรในการสร้างรายได้และที่สำคัญสร้างความสุขขณะที่เราเนี่ยค่ะกำลังหยุดเชื้อเพื่อชาติ
รู้สึกชอบครับเพราะว่าเป็นแนวคิดแบบบ้านๆครับอยู่ที่บ้านก็สามารถปลูกผักสวนครัวกินเองได้ครับ
ค่ะต่อยอดได้ถ้าเราปลูกเยอะทานไม่หมดก็ขาย
ก็ได้แนวคิดหลากหลายอย่างที่เข้ามาร่วมงานตรงนี้
จริงๆเราควรจะขยันนะฮะแล้วก็หารายได้จากในบ้านเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะครับทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันทำอยู่ในบ้านแล้วก็ได้เงินด้วย
มันมีอะไรที่หลากหลายที่เราสามารถทำตอนที่เราอยู่ที่บ้านได้
อันนี้ก็เป็นโครงการที่แบมตั้งใจให้ลูกค้าของเรา
บ้านที่ดินคอนโดต้องโทรหาแบม ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แบมคิดได้ทำดีมีรวยเย้
น้ำเป็นสิ่งสำคัญมาร่วมกันบริหารจัดการน้ำกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตทั้งคนพืชสัตว์มาร่วมกันบริหารจัดการน้ำมีปัญหาเรื่องน้ำกรมทรัพยากรน้ำยินดีให้คำปรึกษาโทรสายด่วนหนึ่งสามหนึ่งศูนย์กดห้าหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดับเบิลยู อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมทรัพยากรน้ำ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง